วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่บางโพนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่บางโพนะครับ ก็เป็นย่าน ค้าไม้นะฮะ อันดับ ต้นๆของประเทศเลยนะฮะเป็นแหล่งใหญ่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ถนนประชาราษฎร์นะฮะส่วน ซอยที่เราจะไปเนี่ยเขาเรียกว่า ซอยประชานฤมิตรนะครับ ตรงนี้นะครับคือที่เขาเรียกว่าถนนสายไม้นะฮะก็คือตรงนี้นะครับประชานฤมิตร ทั้งซอยก็จะเป็นร้านขายไม้หมดเลยนะทั้งไม้จริงไม้ปลอมอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ นี่ร้านแรกเลยนะครับที่เราจะมาก็คือร้าน ทวีกิจ ผลิตภัณฑ์ไม้นะครับ พอดีวันก่อนผมมาเห็นไม้อยู่ประเภทหนึ่ง แล้วก็น่าสนใจครับเพราะว่า มันเป็นไม้อัดสีเขียวที่เคลือบผิวขาวมานะครับแล้วก็ คอนเซปต์รถคันต่อไปของผมจะทำสีขาวนะฮะแล้วก็ดูว่า อันนี้มันไม่ต้องทำสีเลยมันใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็หลังจากเราเลือกไม้แล้วก็สั่งเรียบร้อยนะครับ ก็ขับรถเข้ามาได้เลยนะฮะ มาขึ้นไม้เลย นะครับ มีไม้เยอะแยะเลยครับสารพัดอย่าง นะฮะไม้สนไม้ยางไม้สัก เลือกเอาได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ไม้ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ขับออกมาจากร้านนะฮะเนี่ยนะ ในถนนประชานฤมิตรเนี่ยครับก็จะ สองฝั่งก็จะเต็มไปด้วยร้านไม้ร้านอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ สามารถมาเลือกชมได้เลยครับ แต่ที่จอดรถจะหายากนิดนึงนะครับ จอดเป็นวันคี่วันคู่ครับ ถ้าวันคู่ก็ อยู่ฝั่งซ้ายวันคี่อยู่ฝั่งขวา แล้วก็ อันนี้ถังไม้น่าสนใจครับเอาไปทำอ่างล้างหน้า บางร้านก็รับตัดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขับรถเก๋งมา อาจจะซื้อไม้ยาวๆกลับไปไม่สะดวกนะครับ บางร้านมีรับตัด ลองเลือกดูครับ วันนี้เราจะขึ้นงานฝ้าเพดานนะครับ โดยของเดิมเนี่ยมันมีผ้าเป็นผ้านวมกันร้อนมาแล้วเราไม่ลอกออกนะฮะแต่ว่าเราจะติด ฉนวนทับเข้าไป ก็เพิ่ม ประสิทธิภาพ2เท่า แล้วก็คันนี้เราจะใช้เป็น ฝ้าแผ่นเรียบนะฮะ เป็นไม้แอสจีนนะครับถ้าใครจะไปซื้อนะฮะไม้แอสจีนลายภูเขา นะครับขนาด3มิล เดี๋ยวเราจะตีขึ้นไปก่อนแล้วก็จะติดตัวไม้ระแนงสีขาวอันนี้ทับเข้าไปนะฮะตีเป็นริ้วๆเป็นระแนง ก็จะคล้ายๆคันเบนซ์ T1 ที่ผมเคยทำไปนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นไม้ระแนงนะฮะทาสีขาว งานไม่ทำหาแต่เรื่อง แค่นี้ทำสีหก เสียเวลา อัปเดตผลงานวันนี้นะครับกับหัวจรวดซูเปอร์วากอนของช่างแบงค์นะฮะ ช่างแบงค์กล่องซิ่งจะมาเป็นสายชิลแล้วนะครับผม คันนี้นะครับค่อนข้างเลยเวลาไป3วันแล้วนะฮะกำหนดว่าคือ2อาทิตย์อันนี้เลยมาหน่อยหนึ่งแล้วก็สาเหตุก็เรื่องรถที่เสียด้วยแล้วก็เรื่องฝนตกอะไรพวกนี้ด้วยฮะงานมันก็เลยช้าลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็วันนี้ก็ 80% แล้วฮะเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้เรากำลังจะใส่ ถังน้ำเพื่อติดตั้ง ตัว shower เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ด้านนี้ก็เตรียมจะใส่ลิ้นชักนะฮะ ลิ้นชักสามตู้ ไม่มีรางเลื่อนนะครับเพราะว่าเป็นลิ้นชักสั้น แล้วก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวติดฝาตู้เข้าไปนะครับ ก็เก็บของได้แล้วก็ใช้สำหรับ service ระบบ air con ได้นะฮะ ระบบไฟเดินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือเก็บงานปิดฝาตู้อีกนิดๆหน่อยๆครับ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับผม